สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนที่กำลังเรียนภาษาสวีเดนอยู่ตอนนี้นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำกลุ่มคำหรือประโยคสั้นๆง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้พูดกับหมอกับพยาบาล หรือกับคนในบ้านก็แล้วแต่นะคะ ถึงเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ ชนิดของคำกลุ่มคำหรือประโยคที่นำมาแบ่งปันในวันนี้มีความหลากหลายนะคะ อาจจะมีคำนาม มีคำกริยาปะปนกันนะคะ หรือเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆ กลุ่มคำที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ นั่นก็คือคำหรือกลุ่มคำที่แปลว่าคลื่นไส้อาเจียน อาการคลื่นไส้อาเจียน หรืออยากจะอ้วก ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า mår illa mår illa หรือ har illamående ก็ได้นะคะ จะพูดสั้นๆ mår illa ก็ได้ หรือจะพูดยาวขึ้นมาอีกนิดนึง har illamående ประธานเติมเอาเองนะคะ ถ้าเราพูดถึงตัวเราเองมีอาการ เราก็แค่เติมคำว่า jag เข้าไปนะคะ Jag mår illa ฉันรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน หรือ Jag har illamående Jag har illamående ฉันมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เวียนหัว har yrsel har yrsel ถ้าเราจะพูดให้เต็มประโยคว่าฉันเวียนหัว ก็แค่เติม jag เข้าไปนะคะ Jag har yrsel Jag har yrsel ฉันมีอาการเวียนหัวนั่นเองนะคะ ได้อ้วกไป หรือมีการอ้วกไป เวลาไปหาหมอหรือพยาบาลเขามักจะถามนะคะ ว่าเราอะก่อนหน้านี้เรามีการอ้วกไปหรือเปล่า หรือเรามีอาการอ้วกไหมนะคะ ก็สามารถพูดได้สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ har kräkts har kräkts แปลว่าได้อ้วกไปแล้วนะคะ คือก่อนมาหาหมอเนี่ยมีการอ้วกไปแล้ว หรือ har kräkningar har kräkningar มีการอ้วก kräkningar เป็นการอ้วกนะคะ ได้เป็นลมไป เรามีการเป็นลมไปแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาหาหมอนะคะ har svimmat har svimmat เจ็บมาก har mycket ont har mycket ont Har mycket ont เจ็บมาก ปวดหัว Har huvudvärk huvudvärk แปลว่าปวดหัวนะคะ ถ้าฉันปวดหัวก็แค่เติม jag เข้าไปค่ะ Jag har huvudvärk Jag har huvudvärk หรือจะพูดอีกแบบก็ได้ค่ะ Jag har ont i huvudet Jag har ont i huvudet ฉันปวดหัว ทั้งสองประโยคต่างก็แปลว่าฉันปวดหัวนะคะ ปวดฟัน Har ont i en tand หรือ Har tandvärk Värk แปลว่าเจ็บ ont ก็แปลว่าเจ็บ มีรูที่ฟันหนึ่งซี่ Har hål i en tand Har hål i en tand Har มี hål รู i ใน en หนึ่ง tand ฟัน Har hål i en tand มีรูที่ฟันหนึ่งซี่ หรือมีรูในฟันหนึ่งซี่ มีหินปูน Har tandsten Har tandsten นอนหลับไม่ดี ก็คือนอนไม่ค่อยหลับหรือนอนไม่หลับนะคะ Sover dåligt Sover dåligt รู้สึกไม่ดี Mår dåligt Mår dåligt รู้สึกไม่ดี ไม่อยากอาหาร Har ingen matlust Har ingen matlust Matlust ก็คือ ความอยากอาหาร ingen ไม่มี Har ingen matlust Har ingen matlust ไม่มีความอยากอาหาร หรือไม่อยากอาหารนั่นเองนะคะ หรือจะพูดสั้นๆ Äter dåligt Äter dåligt กินไม่ค่อยได้หรือกินไม่ได้นั่นเองนะคะ มองไม่ค่อยเห็น Ser dåligt Ser dåligt ประโยคนี้พูดถึงสายตานะคะ สายตาไม่ดีมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ฟังไม่ค่อยได้ยิน Hör dåligt Hör dåligt พูดถึงเรื่องการฟังเรื่องหูไม่ดีนะคะ ฟังไม่ค่อยได้ยิน เจ็บขา Har ont i benen. Har ont i benen. Har มี ont เจ็บ i ที่หรือใน benen ขา Har ont i benen เจ็บที่ขาหรือเจ็บขานั่นเองนะคะ เจ็บขาหนึ่งข้าง Har ont i ett ben. Har ont i ett ben. Har ont i ett ben. เจ็บขาหนึ่งข้าง เจ็บต้นคอหรือหลังคอ Har ont i nacken. Har ont i nacken. เจ็บหลัง Har ont i ryggen. Har ont i ryggen. เจ็บไหล่ ไหล่ Axel ถ้าไหล่ขวา höger axel ไหล่ซ้าย vänster axel ถ้าไหล่หนึ่งข้างและอยู่ในรูประบุเจาะจง axeln. Har ont i axeln. Har ont i axeln. เจ็บไหล่ อันนี้ไม่ได้ระบุว่าซ้ายหรือขวานะคะ ก็คือข้างใดข้างหนึ่งที่เจ็บ ถ้าเจ็บทั้งสองข้าง เจาะจงว่าเจ็บทั้งสองข้าง Har ont i axlarna เจ็บไหล่ ถ้าพูด axlarna ก็แสดงว่าเจ็บทั้งสองข้างนะคะ เจ็บเท้า Har ont i foten. Har ont i foten. เจ็บเท้า ท้องผูก หรือถ่ายไม่ออกนะคะ พูดได้สองแบบนะคะ อันแรกก็คือ är hård i magen. Är hård i magen. Hård หมายถึงแข็งนะคะ ท้องแข็ง ก็คือท้องผูกนั่นเองนะคะ หรือศัพท์ท้องผูกโดยตรงก็คือ förstoppning. Har förstoppning ท้องผูก ท้องเสีย Har magsjuk. Har magsjuk แปลว่าท้องเสียนะคะ magsjuk หรือ diarré จะใช้คำไหนก็ได้นะคะ ติด smittar ติดในที่นี้ก็คือเอาหวัดไปติดคนอื่น หรือติดหวัดจากคนอื่นมานะคะ เป็นอะไรแล้วติดกันนั่นเองนะคะ smittar การรักษา Vård Vård แปลว่าการรักษานะคะ มันจะมีอีกคำหนึ่ง behandling behandling ก็แปลว่าการรักษาเหมือนกันนะคะ Vård ก็จะใช้กับรักษาคนป่วย behandling ก็คือบำบัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ การตรวจ undersökningar อันนี้เป็นพหูพจน์นะคะคำนี้ undersökningar ถ้าเป็นเอกพจน์ก็แค่ตัดส่วนนี้ออกนะคะ ตัด ar ออกก็จะกลายเป็น undersökning การตรวจสอบ utredningar utredningar เป็นการตรวจสอบหลายครั้งนะคะ ถ้าเป็นการตรวจสอบแค่ครั้งเดียวก็ เดี๋ยวนะคะ ตัด ถ้าเป็นการตรวจสอบครั้งเดียวก็คือเอกพจน์ ก็ตัด ar ออกนะคะ ก็จะกลายเป็น utredning การตรวจสอบในที่นี้ก็อาจจะเป็นการตรวจสอบที่มาของโรค ตรวจสอบโรคภัยไข้เจ็บ หรือตรวจสอบเรื่องราวอื่นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการตรวจสอบโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะคะ คำต่อมายาปฏิชีวนะ ภาษาสวีเดนเขาเรียก antibiotika antibiotika ยาปฏิชีวนะ แข็งแรง คำนี้ง่ายๆค่ะ frisk frisk แข็งแรง ยา läkemedel läkemedel ยา มันจะมีคำหนึ่งที่แปลว่ายานะคะ นั่นก็คือคำว่า medicin ทั้งสองคำต่างแปลว่ายานะคะ หมอหรือแพทย์ läkare คนไข้ ก็ง่ายๆอีกนะคะ patient เบาหวาน คำนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้นะคะ เบาหวาน diabetes diabetes การตั้งครรภ์ graviditet graviditet ป้องกัน förebygga förebygga วัคซีน มีสองคำนะคะ ใช้คำไหนก็ได้ vaccination หรือวัคซีน การตรวจเลือด ก็มีสองคำเหมือนกันนะคะ จะใช้คำไหนก็ได้ค่ะ คำแรก provtagning อีกคำหนึ่ง blodprov การตรวจสุขภาพ hälsokontroller hälsokontroller การรักษาพยาบาล Sjukvård Sjukvård ผู้ให้การรักษาพยาบาล Vårdgivare Vårdgivare Givare แปลว่าผู้ให้ Vård ก็คือการรักษาพยาบาล Vårdgivare ผู้ให้การรักษาพยาบาล หมายถึงโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ศูนย์อนามัย Vårdcentral Vårdcentral ที่สวีเดนศูนย์อนามัยจะใหญ่กว่าศูนย์อนามัยตามหมู่บ้านที่ประเทศไทยหน่อยนึงนะคะ แต่จะเล็กกว่าโรงพยาบาล ทุกๆเทศบาลที่เราอยู่ก็จะมีศูนย์อนามัยอยู่อย่างน้อยๆหนึ่งแห่งนะคะ สำหรับไปหาหมอหาพยาบาล เวลามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ในเบื้องต้นก็ไปที่ศูนย์อนามัยหรือ vårdcentral ก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าเขารักษาไม่ได้ เขาก็จะส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมืองใหญ่อีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ การตรวจมะเร็งเต้านม อันนี้เขาเรียก mammografi คนไทยทุกคนที่มาสวีเดนมาได้สักระยะหนึ่งก็จะมีจดหมายเชิญให้ไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ เขาเรียก mammografi ค่ะ แผนกที่ไปตรวจเขาเรียก mammografi การแข็งเกร็งในกล้ามเนื้อ อันนี้พยายามแปลให้มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า stel i muskler stel ก็คืออาการแข็งอาการเกร็งอาการตึงของกล้ามเนื้อที่ไม่ยืดหยุ่นนะคะ Muskler แปลว่ากล้ามเนื้อนั่นเอง Stel i muskler ก็คือการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งนะคะ ความเครียด ง่ายๆค่ะ หลายๆคนรู้แล้วนะคะ stress stress อาการ symptom symptom คำต่อมาและทุกๆคำหลังจากนี้จะไม่มีในส่วนของคำแปลนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะอ่านภาษาสวีเดนก่อนนะคะ Den blir stel Den blir stel มันแข็งเกร็ง อาจจะพูดถึงกล้ามเนื้อนะคะ ในกรณีนี้ Den blir stel มันแข็งเกร็ง Det gör ont. Det gör ont. มันเจ็บ Sjuk ป่วย Sjukdom โรค หรือโรคภัยไข้เจ็บ Smärtan ความเจ็บปวด Feber ไข้ Besvär ปัญหา เวลาไปหาหมอหรือพยาบาลเขามักจะถามคำนี้นะคะ เขามักจะใช้คำนี้ถาม Besvär ปัญหา เขาจะถามว่าเรามีปัญหาอะไรนั่นเองนะคะ ก็คือมีปัญหาสุขภาพอะไร Receptfria värktabletter Receptfria värktabletter ยาแก้ปวดที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์นะคะ ก็คือยาแก้ปวดที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาโดยไม่ต้องมีใบสั่งจากแพทย์ Smärtstillande läkemedel Smärtstillande läkemedel Läkemedel แปลว่ายา Smärtstillande ระงับความเจ็บปวด Smärtstillande läkemedel ก็คือยาแก้ปวดนั่นเองค่ะ Fysioterapeut Fysioterapeut นักกายภาพบำบัด Terapeut นักบำบัด Fysio Fysio แปลว่ากายภาพนะคะ Fysioterapeut นักกายภาพบำบัด Röntgen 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 เอ็กซเรย์ Röntgenundersökning Röntgenundersökning การตรวจด้วยการเอ็กซเรย์ Benbrott กระดูกหัก Ben กระดูก Benbrott กระดูกหัก Brott ก็คือหักนะคะ ส่วนนี้ brott ben กระดูก Benbrott กระดูกหัก หรือกระดูกแตกก็ได้นะคะ มันมีคำหนึ่งที่แปลว่ากระดูกเหมือนกันนะคะ skelett skelett ก็แปลว่ากระดูกนะคะ Ben อาจจะแปลว่ากระดูกหรือแปลว่าขาก็ได้นะคะ แต่ว่า skelett ก็คือกระดูกค่ะ กระดูกที่ไม่ใช่เนื้อนะคะ Arm แขน Känsel ความรู้สึก ความรู้สึกประสาทสัมผัสต่างๆที่สัมผัสแล้วรู้สึกนะคะว่ามันร้อน มันเย็น มันแข็ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกเศร้าหรือเสียใจ ไม่ใช่นะคะ Skada การบาดเจ็บ Sena เอ็น Led ข้อ Operera ผ่าตัด Operation การผ่าตัด สองคำนี้คล้ายๆกันนะคะ แต่ operera เป็นคำกริยา ในขณะที่ operation เป็นคำนามนะคะ Blir undersökt ถูกตรวจ หรือได้รับการตรวจ Ultraljud Ultraljud อัลตราซาวด์ Hud Hud ผิวหนัง Lindra smärtan lindra smärtan บรรเทาความเจ็บปวด lindra คือบรรเทานะคะ เป็นคำกริยานะคะ smärtan แปลว่าความเจ็บปวดเป็นคำนาม lindra smärtan บรรเทาความเจ็บปวด Inflammation inflammation การอักเสบ มันจะมีอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกัน Infektion การติดเชื้อ คล้ายๆกันนะคะ แต่ไม่ใช่คำเดียวกัน แล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ Inflammation การอักเสบ Infektion การติดเชื้อ Diskbråck Diskbråck กระดูกสันหลังทับเส้นประสาท Kramp ตะคริว เป็นตะคริวนะคะ คำสุดท้าย Smärta ความเจ็บปวด ความเจ็บหรือความปวดนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ คำกลุ่มคำหรือประโยคสั้นๆง่ายๆ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่สามารถนำไปใช้พูดคุยกับหมอกับพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล หรือว่าจะขอคำปรึกษาจากพยาบาล เวลาโทรศัพท์ไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ไปขอคำปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้คำกลุ่มคำหรือประโยคเหล่านี้ไปอธิบายอาการให้เขาเข้าใจได้นะคะ หรือไปอธิบายให้กับคนในบ้านให้สามีฟัง ก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ